สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงตัวเมืองของนครนายก
นครนายกถึงจุด
ไม่กี่โลเราก็จะ
ป้อมป้อมป้อมทางขึ้นเขาใหญ่
ถึงป้อมแล้ว ป้อมที่จะขึ้นเขาใหญ่เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาใหญ่กันนะครับ วันนี้ จับทริปมา กับ โดรนแล้วก็ Aerox นะครับ แล้วก็ร้อยยี่สิบห้า สามคันมาจากเอ่อนวมินทร์ ตรงปั๊มเชลเนาะ
เชลเชลแถว
ปั๊มเชลนวมินทร์
แยกลำสาลี
อ่าจับกิโลมา ตอนนี้ก็ร้อยโลพอดี น้ำมันก็เหลือประมาณนี้
ร้อยพอดีอ่ะ
ใช่ร้อยโลพอดี น้ำมันก็เหลือประมาณนี้นะครับ จับทริปมาก็ร้อยร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ดโลเพราะว่าของเก่าผมร้อยโล
ความเร็วอยู่ที่
ตั้งแต่ออกจากศูนย์
น้ำมันที่
ความเร็วก็วิ่งมาประมาณ
มีถังที่ไหนอ่ะ
อ่าแปดสิบ เก้าสิบแล้วก็มีช่วง
อ๋อหมดเลยอ่ะ
จังหวะเข้านครนายก
เออเนาะ
ยาวๆมา
เมื่อกี้พี่เติมเท่าไหร่ที่พร้อมกับผมอ่ะ
จมปอกมาที่ร้อยกว่านะครับ เพราะว่าของผมสองคนซ้อนน้ำหนักรวมประมาณร้อยห้าสิบ
เจ็ดสิบห้าบาท ผมหกสิบกว่านะ เหลืออะไร หรือว่าผม
ร้อยห้าสิบกิโล
ประหยัดกว่าของพี่เยอะนะ
ก็วิ่งอยู่ที่ ร้อยห้าไม่ใช่ร้อยห้าสิบนะร้อยห้านิดๆอ่าร้อยห้าร้อยหกอะไรเงี้ยไม่ใช่ร้อยหกสิบนะร้อยห้านะอ่า
หกสิบกว่า หนึ่งศูนย์ห้า
ถ้าหมอบหมอบหน่อยก็ได้แค่ร้อยสิบนิดๆร้อยสิบเอ็ด
โดยประมาณ
ถึงร้อยสิบห้าเลยอ่ะอ่าประมาณร้อยสิบห้านะเพราะว่าบางทีคนขี่ก็ไม่ได้มองเหมือนกันคนซ้อนก็แอบมองนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เขาใหญ่นะครับเดี๋ยวยังไงเรา มาติดตามดูว่า เป็นยังไงบ้างกับอัตราสิ้นเปลืองก็คิดเอานะเพราะว่าผมก็ลองจับทริปลองวิ่งดูแล้วใช้งานจริงน้ำหนักรวมร้อยห้าสิบโลนะต้องบอกไว้ก่อนสองคนซ้อน ก็ตามทริปอะครับมันก็ไม่ได้ว่าขี่ปกติเนาะมันก็มีเติมมี มีเติมมีมีมีแช่มีแซงอะไรเงี้ยตามกันอะเดี๋ยวก็เติมเร่งเติมเร่งอะไรเงี้ยก็
มีแซงมีอะไรบ้าง
มันจะหนักก็ในเมืองอะ เพิ่งมาลดเมื่อกี้ตอนแช่ ตอนแช่ประมาณร้อยร้อยห้าร้อยสิบเนี่ยแช่ยาวๆมาน้ำมันลดเห็นเห็นเลยประมาณขีดหนึ่ง
ประมาณ
ก็ตกแบบตกให้เห็นเลยอ่ะอืมแช่ยาวประมาณน่าจะประมาณเกือบยี่สิบโล
ประมาณเกือบ เกือบยี่สิบโลได้มั้งแช่มา อืม
มันก็ร่วงก็ ใช่เพราะว่าปกติที่วิ่งอยู่ในกรุงเทพอะในเมืองอะ ขีดหนึ่งมันประมาณยี่สิบกว่าโลเกือบสามสิบ
อ๋อถ้าแช่แช่ก็น่าจะประมาณ
ที่ผมวิ่งนะแต่อันนี้ก็น่าอยู่ประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วก็ยังไงเดี๋ยวมาติดตาม
เจอกันอีกทีนะป้อมกายน้ำตกเหวนรก
ยังไงฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ
ลมทะเลกลิ่นดินภูเขาอาจทำให้ลืมเรื่องราวเก่าๆ พาดวงใจที่มันเปลี่ยวเหงาออกไปเผชิญโลกความเป็นจริง แล้วฉันนั้นก็ตัดสินใจจะออกเดินทางเพื่อตามหาคำตอบ แม้ผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรก็ปล่อยมันไป เก็บเสื้อผ้าใส่ในกระเป๋าเดินทางออกไปด้วยใจเทาๆ ความทรงจำที่เคยมีเราแบกมันไปทิ้งไว้ตรงกลางทาง ฉันได้พบผู้คนมากมายระหว่างเดินทางเพื่อตามหาคำตอบ เรื่องทุกข์ร้อนภายในหัวใจก็เริ่มจางไป ทำให้ได้รู้โลกที่ไม่มีเธอ โลกที่ฉันนั้นได้ค้นพบเจอ ยังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องค้นหา ปลดปล่อยอารมณ์ความโศกเศร้าเสียใจ เดินทางไปกับคราบน้ำตาก็ยังดีกว่า ต้องจมอยู่กับเรื่องราวในใจ การเดินทางช่วยทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงจิตใจให้มีพลัง วันเวลาแห่งความผิดหวังกลับกลายเป็นเพียงเรื่องธรรมดา ฉันได้พบผู้คนมากมายระหว่างเดินทางเพื่อตามหาคำตอบ
นู่นนู่นมันกวนเขาอยู่นู่น
เรื่องทุกข์ร้อนภายในหัวใจก็เริ่มจางไป ทำให้ได้รู้โลกที่ไม่มีเธอ โลกที่ฉันนั้นได้ค้นพบเจอ ยังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องค้นหา
เดี๋ยวมันหนี
ปลดปล่อยอารมณ์ความโศกเศร้าเสียใจ
เออบางทีมันหนี นะ
เดินทางไปกับคราบน้ำตาก็ยังดีกว่า
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ ถึงเขาใหญ่แล้ว ขึ้นมาอยู่ที่เขาเรียกว่าจุดอะไรนะ จุดกลางเต็นท์ลำตะคอง
อ่า ร้านกาแฟจุดกางเต็นท์ลำตะคอง
อืมตอนนี้อยู่ร้านกาแฟเขาใหญ่ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยเรื่อง อัตราเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตาสิ้นเปลือง
อัตราการตอบสนอง อัตราสิ้นเปลือง สมรรถนะรถในการขี่ขึ้นเขาว่าเป็นยังไงบ้าง ก็หลังจากที่ผมขี่มาโดยส่วนตัวก่อนเอาเอามุมคนขี่ก่อน เขาใหญ่ตอนนี้รถเดิมๆเม็ดเดิมไม่ได้ไล่อะไรเลยน้ำหนักรวมหนึ่งร้อยห้าสิบนะ
อืม
น้ำหนักรวมหนึ่งร้อยห้าสิบความเร็วในการขึ้นเขาเนี่ยรอบเนี่ยสุดอยู่แล้วแน่นอนเปิดแต่เปิดอาจจะไม่สุดแต่ว่าความเร็วที่ขึ้นมาได้มันอยู่ประมาณหกสิบห้า
อืม
ไม่เกินนี้หกสิบไม่ถึงเจ็ดสิบมันขึ้นได้แค่นี้
อ่า
หกสิบ หกสิบสาม หกสิบห้าเออขึ้นมาอย่างเงี้ยเออที่เข้าโค้งไม่ค่อยดีเพราะอะไรวะหนึ่งคือเรายังไม่ได้ชินรถถูกไหมแล้วสองคือเราเปิดมันมาช้า
อ่า รอบบิดมันสูง
มัน มันทำให้เรามันทำให้เราออกออกโค้งความเร็วในการเข้าโค้งไม่พอพอเรายกปุ๊บมันหายไปเลยกว่าจะมายกปุ๊บหายเลยเหมือนรถล้อรอบอ่ะเหมือนขับรถล้อรอบยังไงอย่างนั้นเลย
หาจังหวะช้า อ่า พอเราจะส่งออกมันไม่ทันไง
อืมมันไม่ทัน
ทีนี้มันจะมันจะมันจะเท
มันก็กลายเป็นว่าน้ำหนักก็เทลงอ่า
เออมันจะเทพอพออันนี้ปุ๊บมันไม่ทันแล้วมันจะเท
ทีนี้ ใช่อันนี้มุมคนคนขี่ตาม Aerox Aerox ขี่ตามแล้วก็เวฟลองเข้าโค้งตามเวฟดูแล้วปรากฏว่าไม่รอด
<laughs>
เวฟร้อยยี่สิบห้าไอเทโค้งลองเทดูบ้างขาตั้งคูด
<chuckles>
เกือบไม่รอดติดขาตั้งนะครับใครจะเข้าโค้งที่ความเขาเรียกว่าไงอ่ะ
โค้งเขาเรียกว่าโค้งทางนี้ซ้ายเหรอ
โค้งโค้งเยอะหน่อยอ่ะโค้งซ้ายอ่ะโค้งซ้ายจะติดขาตั้งคู่
เข่าเข่าเรียบพื้นเนี่ย
โค้งซ้ายอืมก็
อืม
เยอะพอสมควรนะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเกือบหักศอกแหละแต่ก็ไม่ได้เกือบแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็พยายามเข้าเข้าโค้งในในศอกสูงขึ้นไว้เอออย่าเข้าใน
อืมก็มีเรื่องนั้นแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรนะส่วนเรื่องอ่าความใหญ่
อืม
เรื่องลม
เออเรื่องลมอีกเรื่องนึงเรื่องลมนี่ตอนนี้เดิมๆทัวริงน่าจะลำบากนิดนึงลมตีมากอันนี้คือร่างผมขนาดนี้นั่งขี่ปกติลมดันหมวกกันน็อกสั่นเลยทีเดียวลมเยอะมากในตั้งแต่ความเร็วประมาณแปดสิบเข้าไปนะโอ้โหลมดันแบบดันเต็มที่เลยยิ่งร้อยหนึ่งนี่ยิ่งดันเลยแต่รถผมตอนนี้เดิมๆนะวิ่งได้แค่ร้อยร้อยเดียวร้อยนิด
อืม
ร้อยสิบ
ๆอ่า
ห้า
แรงแรงสุดมอมอกดกดก็ได้แค่ร้อยสิบร้อยสิบห้าได้แค่นี้เดิมๆนะแล้วก็มีเรื่องอะไรอ่ะเรื่องโช้คหลัง
ร้อยสิบประมาณนั้น อาจ อาจจะบิดไปอีกหรือเปล่า
โช้คหลังเนี่ยถ้าใครคิดจะใช้โช้คเดิมนะร้อยห้าสิบผมบอกว่าไม่รอดน้ำหนักโดยรวมอ่ะถ้าถ้าใครคิดว่าสองคนซ้อนแล้วร้อยห้าสิบมันกระแทกอืมแตะแตะลูกระนาดแตะอะไรเนี่ยรู้สึกว่ามันจ้ำมันติดเออแต่ถ้าถ้าหยอดอ่ะพอได้แล้ววิ่งลูดหลุมเล็กๆน้อยๆอ่ะดีเลยแต่เวลาเจอหลุมใหญ่ลูกระนาดเนี่ยมันจะกระแทกจ้ำ
ถ้ามาเร็ว เออถ้าหยอดเราได้อยู่
อืมยวบสุด
มันเออมันมันยวบสุดแต่โช้คหน้าดีมากโช้คหน้าไม่มีปัญหาเลยโช้คหน้านี่นิ่งไม่ไม่ยวบไปไม่แข็งไปกำลังดีไม่กิไม่แบบไม่ลื่นเส้นด้วยนะกระจกนี่กระจกเดิม
อ่า
ก็แล้วแต่คนชอบ
แต่
ส่วนผมไม่ได้เรื่อง แล้วก็เรื่องท่อ เรื่องท่อนี่
พอรีพอรี
อั้นมาก ความร้อนสะสมเยอะขึ้นมาเยอะ
ตอรี
จริงอย่างที่ใครหลายๆคนพูด ส่วนเรื่องความร้อนที่มันขึ้นมาตรงขาคนซ้อนเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นมาจากท่ออย่างเดียว มันเป็นความร้อนที่มาจากพัดลมระบายความร้อนจากหม้อน้ำแหละ ถ้าสังเกตดีๆมันจะมีช่องอยู่ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู ว่ามันมีช่องที่พัดลมมันระบายออก และช่องนั้นน่ะพอมันออกมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเรารถจอดปุ๊บเนี่ยนะ มันก็คือระบายขึ้นขาอย่างเดียวเลย นี่ครับ ช่องลมความร้อนที่ออกมาที่บอกไว้ในคลิป แรกว่า ลมเนี้ยครับ มันจะเป่าเป่าขึ้นมา มันมันดูดมันดูดออกจากหม้อน้ำใช่ไหม แล้วมันก็เป่าขึ้นมา นี่แหละ ลมที่ความร้อนมาโดนขาของ
ขาคนซ้อน
คนซ้อนอ่ะ ก็คือลมจากตรงนี้ครับ ลมจากท่อเนี่ยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ลองเอามือบังแล้วเวลาวิ่งติดไฟแดง แต่มันเป็นลักษณะของลมเป่า ซึ่งถ้าเกิดเราทำเป็นบัง เชื่อมน็อตตรงนี้แล้วก็บังให้ลมลงล่างไป ปัญหาความร้อนที่ขึ้นมาขาตรงเนี้ยมันจะน้อยลงอาจจะลดลงไปได้ อาจจะเยอะเลยแหละ ต้องลองต้องลองทำดู เนี่ยปัญหามันมันมันคือตรงนี้ครับ มันไม่ใช่ว่าความร้อนสะสมอะไรที่ขึ้นมา มันเป็นลมที่ระบายออก แต่เขาไม่เขาออกแบบออกมาทิ้งมาโล่งๆเลยมันเลยตีขึ้นมา ก็ต้องลอง ศึกษาดัดแปลงกันดูครับ เออในส่วน
เออแต่แปลกนะท่ออั้นแต่เสียงลั่นนะ
ถ้าปิดช่องได้ เสียง
เออรู้สึกว่าเสียงลั่นนะ
ใช่เสียงมันลั่นแต่อั้นที่เราสัมผัสมาก็ถือว่าใช้ได้แต่เรื่องเม็ดนี่ต้องไล่กันเยอะเลยครับ
ขยับเยอะเพราะว่ามัน
เออขยับเยอะเลยเพราะว่าไม่ได้หรอกเดิมๆขี่ออกต่างจังหวัดเนี่ยมันมันรอรอบมันช้า จังหวะแซงจังหวะ โดยเฉพาะขึ้นเขาเนี่ยใครที่จะเอามาขึ้นเขาเนี่ยต้องไล่เลย เพราะว่ามันอั้น มันขึ้นได้แค่หกสิบอ่ะ
รอบมัน
เออแล้วแล้ว
มันต้อง
จังหวะที่เราละน่ะมันหายจริงๆอะหกสิบถ้ามันขึ้นได้สม่ำเสมอแล้วบิดเปิดแล้วมันมาเนี่ยเออมันมันโอเค
มันก็ส่งได้ไง มันก็ส่งได้
แต่ถ้าเกิดพอเราเปิดเปิดไปเนี่ยจังหวะเราเข้าโค้งมีรถสวนมาหรืออะไรเงี้ยเรายกคันเร่งทิ้งเนี่ยแล้วเปิดใหม่เนี่ย เหมือนเราเริ่มใหม่เลย
เออ
หายเลยไม่ไม่มีกอไม่มีอะไร แล้วแต่นะบางคนเขาใช้ engine brake เขาเขาเปิดเขาเขายกนิดนึงแต่ไม่มา ลอง
แล้วถ้าถ้าคนไม่เคยเล่นนะตัวนี้นะจะด้วยความที่รุ่นนี้อยู่ที่สี่ห้าพันรอบ
อ่า
มันก็ทำให้แบบว่าพอเราเราบิดคันเร่งไปแล้วปุ๊บ
อุ้ยหกหกสิบขึ้นเขานี่หกพันเลยนะหกพันเจ็ดพันรอบเลยนะ
เดินไม่ได้ มันเหมือนกับว่าเราเราคิดว่าด้วยความที่ความเคยชินที่เราเคยขี่พวก Honda Yamaha หรืออะไรพวกนี้พอเราบิดปุ๊บเราคิดว่ารถมันไปแล้วแต่จริงๆมันยังไม่ไป
อืม เปิดมามันรอรอบ
อ่า
รอรอบเนี่ยไม่เหมาะกับการขึ้นเขา
เนี่ยแหละ
แต่ว่าถ้าไล่แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวหลังจาก หลังจากทริปนี้เดี๋ยวจะมาใหม่
ต้องมาลองใหม่ ต้องมาลองใหม่
หลังจากทริปนี้จะมาใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะไปไล่ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไล่ที่ไหน ไม่ พี่เอกที่รามอินทราหรือไม่ก็บางตาที่โชคชัยสี่ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะถนัดไปที่ไหนเดี๋ยวลองลองดูอีกทีว่าที่ไหนก็ทำไหนบ้าง
ก็ลอง ลองลองคอมเมนต์แนะนำมาแล้วกันว่าใครไปทำที่ไหนแล้วเป็นไงบ้าง
อืม ใช่แล้วเดี๋ยว
ลอง ลองเสนอมาดู
เดี๋ยวก็จะเอารถไปทำแล้วก็มาวิ่งขึ้นเขาใหญ่อีกทีนึง
ลองอีกลองอีกทีนึง
วันนี้ก็จะไปหลายที่
เส้นเดิมเส้นเดิมขยับเม็ด
จริงๆมันเป็นที่ที่เราวิ่งมาบ่อยแล้วมันใกล้กรุงเทพเป็นจุดเที่ยวเราเลยมาทำในจุดจุดนี้คือมันใกล้ แล้วมันสะดวกมันไม่ใช่ว่าเราจะมาลองสมรรถนะรถอะไรหรอกกับรถแค่นี้ราคาแค่นี้นะสำหรับบางคนที่แบบเอ้ยมันทำไปขึ้นเขาอะไรเงี้ยทริปหน้า
เดี๋ยวรอทริปหน้าทริปหน้าเดี๋ยวถ้ายังไงทริปหน้าโอเคดีขึ้นไล่เม็ดแล้วก็ทริปต่อไปก็คงต้องเป็นภูทับเบิกกันแหละ
ภูทับเบิกเขาค้ออะไรเงี้ย
สักสักสองสามวันดูภูทับเบิกสักสองสามวันดูทริปหน้านะ เดี๋ยวลองให้กลับไปไล่มงไล่เม็ดอะไรให้ดู แล้วก็กลับมาที่นี่สักรอบหนึ่งดูก่อนว่าอาการมันเป็นยังไงดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะมา ทำวิดีโอให้ได้ดูกันอีกว่ามันเป็นยังไง
เออ มาอัปเดต
อัปเดตเออมาอัปเดต
อัปเดตว่าจะเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็สรุปว่า โดยรวมโอเคสำหรับผมนะ การที่เรามาสัมผัสของ จี พี เอ็กซ์ ตัวนี้โอเคเลย เพราะว่า เท่าที่ขี่นะ แต่ปัญหาเดียวเลย ตอนนี้คือ มาช้า
มาช้าเออ มาช้า
รอบมาช้า
ต้องต้องไปขยับเยอะ
ตามเรียกว่าตามตาม Aerox ไม่ทันนะว่าเนี่ย ตาม Aerox ไม่ทัน Aerox เปิดนี่หายเลย ลองลองไล่ดูแล้วเอ้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงนั่งคนเดียวเนี่ย
เดิมเหมือนกันรถเดิมเหมือนกัน
อาจจะดีขึ้น
ไม่ อันนี้หน้ามันบานกว่า Aerox มันมันมันเขาเรียกว่าอะไร มันมันต้านลมอ่ะ
ถ้าขี่คนเดียวสายแว้นนะแต่ถ้าใช้งานในชีวิตประจำวันถ้าถ้าใช้งานครอบครัวอะไร
นะ ใช่ เพราะจากจากที่จอดเทียบกันแล้วก็ตัวนี้
ก็ ต้องไล่
จี พี เอ็กซ์ ตัวนี้หน้าบานกว่า Aerox เยอะ แล้วเขาเรียกอะไร ระบบ Aero เหรอ ใช่ไหม มันมันทำให้ต้านลม
มันต้านลมนะ จริงๆนะ แต่ในความรู้สึกที่ขี่แบบ
ต้านลม
ยิงยาวๆมาไม่มีรถไม่มีอะไรนะต้านลม
แต่ยางเล็กกว่านะ ยางเล็กกว่า Aerox จริงๆน่าจะพุ่งกว่านะ
อืม
แต่ด้วยความที่รถมันใหญ่ไง
ลมสิบล้อเนี่ย อย่าไปยุ่งเลย
<laughs>
ออกไม่ได้เลยเรียกว่าจะแซงสิบล้อเนี่ยเทคู่เลยอืมพยายามอยู่ห่างสิบล้อไว้ลมสิบล้อแรง
พยายามหนีให้ห่างๆแซงแซงให้ขาดอันตราย
สำหรับผมนะสองคนนะเอ่อร่างประมาณเนี้ยแล้วก็ใส่เสื้อมีเสื้อยีนอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบต้านลมขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย แต่ถ้าสำหรับใครที่ตัวเล็กๆก็ต้องลองกันดูอะว่าว่าจะมีอาการ เรียกว่ามากน้อยแค่ไหนที่ action มันนะเนาะ
ต้องลองลองดูหลาย ๆ แบบ เพราะว่ารถ รถมันมันเพิ่งมาเราก็เพิ่งได้ทำคลิปแรกนะ
อืม
เพิ่งได้ทำคลิปแรกก็ต้อง
คลิปแรก ทำเก็บเป็นประสบการณ์แหละอืม
ต้อง ต้องศึกษามันมันอีกเยอะต้องลองดูอีกหลายอย่าง เพราะว่าด้วยความที่ว่ารถโดรนเป็นรุ่นแรก
เออเอาเข้ามาในตัวโดรน
ของ เอส วาย เอ็ม
อืม
ก็ ดูกันต่อไปว่า ระยะการใช้งานอัตราการสิ้นเปลืองอะไรหลาย
ใช่
ๆ อย่าง ระบบเบรก น้ำมันเครื่อง
เบรก พูดถึงเบรกเบรกดีนะเอาอยู่
ดูดี มันอ่ามันเป็นคอมไบน์นี่
เอาอยู่ อืมคอมไบแต่เวลาเบรกเนี่ยถ้าสมมติเรา คนที่ว่าไม่เคยใช้คอมไบเนี่ยนะ เวลาเบรกคือกำเบรกหลังเบรกเดียวแม่งจบเลย เพราะพอกำเบรกหลังปุ๊บจังหวะเราเบรกแรงๆเนี่ยฉุกเฉินปุ๊บเบรกหน้าเรากดไม่ลงแล้วมันแข็งมาก
มันแข็งใจมันมันนี่ของมันอัตโนมัติ
เออมันจะแข็งเหมือนมันเบรกข้างหน้าข้างหลังแล้วแข็งไปเลย คือกำใช้มือแค่มือเดียวอีกมือนึงก็จะใช้เป็นเปิดสัญญาณไฟหรือว่าจะอะไรก็
ใช่
control ก็อีกอันนึง เพราะผมลองแล้ว คือเรากำหลังแน่น เรากำขวาไอ้ซ้ายแน่นปุ๊บเนี่ย เบรกหน้าซึ่งเป็นเบรกหน้าเบรกเดียวเนี่ยกำไม่ลงเลยมันแข็งมาก อืม ก็แต่ถามว่าเอาอยู่ไหม อยู่เท่าที่ขี่มาอยู่ ระยะที่แบบอยู่ๆจะเลี้ยวอะไรเงี้ย เราเบรกลงอยู่ แต่ก็มีระยะนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไร โดยรวมโอเคสำหรับคนที่กำลังสนใจแล้วก็ตัดสินใจอยู่ก็
แต่โดยรวมแล้ว โอเคจะได้
รอติดตามดูกันต่อไป ผมพยายามทำคลิปในส่วนที่ว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยนะ
ใช้งานจริง
แล้วก็จะมาทำอัปเดตให้ดูว่ามันมันเป็นยังไงบ้าง เออสำหรับคนที่แบบกำลังสนใจอยู่อะไรเงี้ยแบบเฮ้ยรุ่นนี้มันดีจริงไหมอะไรเงี้ยอยากลองอะไรเงี้ยไม่เคยขี่แบบจากเวฟอะไรเงี้ยจากเวฟมาออโต้
เวฟจากย้ายย้ายข้ามสายพันธุ์มาอย่างเงี้ย
ออโต้ เออออโต้แล้วก็มาเป็นรถแบรนด์ไทยอีกอะไรเงี้ยมันก็มันก็ต้องคิดพิจารณานิดนึงอืมเพราะว่าตอนนี้ก็บูลลี่กันก็เยอะ <laughs> อืมบูลลี่กันก็เยอะ
แต่ตัวนี้คือมาครบเลยมีดิสลงดิสหลังมา มีไฟผ่าหมากนะ
อืม
มีเสียงต๊อกแตกกันลืมด้วยเออ
อืม เสียงไฟเลี้ยวเป็นเอกลักษณ์
อืม
ดังดี
ก็ถือว่าโอเคแต่ก็
ทำให้เรารู้ว่าทำให้เราอยากเปิดไฟเลี้ยวมากขึ้น เปิดแล้วมันมีเสน่ห์มันดัง
<laughs> มันมีเสน่ห์มันมีเสียงมันทำ
ทำให้เราอยากเปิด เปิดแล้วมันรู้สึกดีอ่ะ มันรู้สึกแบบ เอ้ย มีเสียงติ๊กตอกติ๊กตอกนะเท่
เออ
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะไรเงี้ย มันทำให้เราอยากเปิด
เออ แต่ก็
ก็ดี
อ่าขอชมวิศวกรนะที่ทำเสียงไฟเลี้ยวอ่ะ
อืม เข้าใจคิดนะ
เออ
อืม มีไฟ
ถือว่าโอเค
แล้วฟู้ดแพนด้าว่าไง
ผ่ามา อืม
เวฟเป็นไงบ้างเวฟ
<laughs>
พอดีเลย
เป็นไงบ้าง
ตามไม่ทันเลย เป็นไงขี่ตามโดน
นะ
มุมมองความรู้สึกว่า
เป็นไงบ้างตอนที่มอง
มันวิ่งดีไหม
หรือไม่รู้บิดอย่างเดียว
วิ่งดีนะวิ่งเบามาก อืมข้างหลังเป็นไงมองจากข้างหลังแล้วมัน
มองจากข้างหลังแล้วเป็นไง
วิ่งดี มันดี
สบายสบาย
น่าจะสบายนะ
ใช่
อืม
แต่ดูแล้วเบาะเบาะมันก็ใหญ่ดีนะเป็นไงบ้าง
เบาะใหญ่กว้าง ผมนั่งสบาย แล้วก็ผู้หญิงนะ ที่สูง
เออ
ไม่เกิน สูงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่าสัก
ที่ต่ำกว่าร้อยหกสิบ
ต่ำกว่าร้อยเออต่ำกว่าร้อยหกสิบ
ต่ำกว่าร้อยหกสิบ
ขาเหยียบไม่ถึงนะ
ถามว่ามันไม่ถึงแต่ถามว่าขี่ได้ไหมขี่ได้นะ
ก็ต้องหาเขาเรียกว่ามุม
อ่า ต้องหามุมยืน
มุม
ต้องหามุมแตะมุมเหยียบ
มุมยืนแล้วก็บิดออกมาคือขี่ง่ายมาก
ไอ้เท้าอ่ะเหยียบที่เหยียบเท้า
คือเรียกง่ายๆ
ขี่ได้
แต่ขี่ได้
ว่าพักเท้าพักเท้าหลังคือต่ำเกินไปลงลงไปเกือบเท่าคนขับเลย
อืม ใช่ ปัญหาปัญหาของคนซ้อนที่ความสูง ความสูงไม่ถึงร้อยหกสิบ
ร้อยห้าห้าไม่ถึงร้อยห้าห้าประมาณนั้น
อ่า
ความสูงประมาณร้อยห้าสิบห้าไม่ถึงร้อยหกสิบเนี่ย
ถามว่าขึ้นได้ไหมปีนขึ้นได้แต่พอนั่งแล้วอ่ะเท้ามันไม่แตะ
อ่า จะมีปัญหาเรื่องที่พักเท้า
อืม
เท้าจะวางตรงที่พักไม่ถึง แล้วทีเนี้ยมันจะเมื่อย
มันจะเมื่อยพอเราวิ่งไกลๆใช
อ่าแล้วรถอ่ะมันอ้วนไอ้ตรงท้องขาเนี่ยมันจะมันวางอยู่แล้วมันจะทำให้เมื่อยตัวตรงนั้น
่ มันจะวางอยู่กับ กับเฟรมแล้วก็เบาะ
มันจะไม่มีที่วางใช่
พอทีเนี้ยปลายเท้ามันไม่แตะมันก็ไม่มีที่พักเท้า พอไม่มีที่พักปุ๊บตัวรับน้ำหนักมันก็อยู่ที่ต้นขา
อืม
พอที่ไปไกลๆแล้วมันจะรู้สึกว่าเมื่อย
ใช่เพราะมันไม่ได้วางขา มันห้อยแล้วทับอยู่
เพราะว่าปลายปลายเท้าเราไม่ได้แตะที่พักเท้า
อืม
ด้วยความที่ว่ามันมันไม่ถึงจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ไม่ได้บูลลี่คนตัวเตี้ยนะแต่
อืม
ด้วยจากสายตาที่มองแล้วคือพักเท้ามันอยู่ต่ำเกิน
ใช่พักเท้ามันมันต่ำขาไม่ถึง
เท่ากับคนขับเลย เอ๊ย เท่ากับคนขี่เลย
เออขาไม่ถึงพักเท้ามันอยู่เกือบเกือบที่พักเท้าของคนขับ
อ่าเกือบ ใช่
เพราะฉะนั้นคนที่ความสูงไม่ถึงร้อยหกสิบเนี่ย ตรงนี้ต้องต้องคิดพิจารณานิดนึง
แล้ว แล้วมันวาง มันวางไปแบบ วางไปข้างหน้าเนาะวางไปแบบใกล้
อืม
อ่าเฉียงเฉียงไป
คนที่ว่าเออ
ใช่
ด้านหน้า
อ่า เวลาถอยหลังอะลำบากมาก ถ้าไม่เก็บที่ข้อเท้าอะ
ใช่
ติด
ติด
เวลาเราจะเข็นถอยหลังนะ ในขณะที่เรานั่งอยู่นะ ถ้าค่อมเราถอยหลังอะ มันจะติด
หรือหรือช่วงช่วงรถติดติดในเมืองอย่างเงี้ย
น่องเรามันจะติด อืม น่องอาจจะติด ถ้ามีคนซ้อนนะ แต่ถ้ามีคนซ้อนเรื่องพวกนี้ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันเก็บอยู่แล้ว
ใช่
มัน
อาการเดียวอาการเดียวกับ Aerox
อืมเก็บอยู่แล้วคล้ายๆ Aerox
ถ้าช่วงรถติดติดในเมืองอะไรอย่างเงี้ย
Aerox นี่ก็มีแข้งแตกกันมาบ้าง
เวลาเราจะเลาะ อ่า Aerox ก็มีแข้งแตกบ้างอะไรบ้าง
อืม
<chuckles>
ช่วงรถติดๆในเมืองเราจะซอกแซกบางทีเราต้องเอาขาลงแตะพื้นคนขับอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบช่วงขาช่วงน่องมันจะมาติดกับพักเท้าอาการเดียวกับ Aerox ครับโดนอาการเดียวโดนอยู่ต่ำจะโดนน่องแต่ว่า
อืมโดนน่องเรา เวลาเราถอยนะ
ถ้า
ถอยลำบาก
ใช่
ต้องเก็บ ถ้า ถ้าไม่มีคนซ้อนอะไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้ามีคนซ้อนเนี่ยติด
ก็มีอะไรเพิ่มเติมไหม
จริงๆ ไม่น่ามีอะไรละ เดี๋ยวคลิปมันจะนาน เอาไว้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปอัปเดต
เดี๋ยวเราลงลงไปถ่ายรูปนู่นกันก่อนดีกว่าหน้าเขื่อนกัน
อ่า เออ ไปต่อไปคุณด่าน จะลงจากลำตะคองนะครับ
หน้าเขื่อนหน้าเขื่อน
ในจุดนี้ก็ เพื่อนๆ หรือว่าใครที่สนใจก็ขี่รถมาเที่ยวมาชมดูได้
ลองดู
เพราะว่าในจุดเนี้ยลองแพนกล้องไปมันจะมี ที่ให้เล่นน้ำ แล้วก็มีสะพานมุมถ่ายรูปสวยงามแล้วก็จะมีกวางนะ
มุมถ่ายรูปเยอะมีกวาง่
ส วนใหญ่จะเป็นกวางเลยจุดเนี้ย
จุดเด่นจุดเด่นของที่นี่
เนี่ยเนี่ยดูมีนอนอยู่ตัวนึงข้างล่างนะ กวางจะเยอะมาก มันจะทำให้เรารู้สึกถึงธรรมชาติ มันไม่ไกลจากกรุงเทพหรอกครับ วิ่งมาร้อยหกสิบโลเนาะจุดเนี้ย
ใช่ใช่ว่ามี
ร้อยหกสิบโล
มีลิงด้วยมีลิงด้วยมีลิง
อืม
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด
อ้าวเป็นวิดีโอ
Subscribe ด้วยนะคะ